สวัสดีครับ พบกับช่องเรือโยงเจ้าพระยานะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ที่ทางช่องเรือโยงเจ้าพระยาได้เดินทางมาที่โกกดิน โกกทรายนะครับ ที่ โผงเพงกันแล้วกันนะครับ พี่ๆชาวเรือเรียกว่าโผงเพงนะครับ มาดูการลงดินลงทรายนะครับว่า เวลา พี่ๆมาถึงแล้วนะครับ ก็จะเตรียมเรือเข้าที่ท่านะครับ แล้วก็รอคิวนะครับว่า พวงนี้พวงไหนนะครับ ที่ว่าจะลงดินลงทรายกันนะครับนี่ฮะ นี่ครับเป็นบรรยากาศนะครับนี่ครับนี่บรรยากาศก็คือว่าพี่ๆนะ ลงดินลงทรายนะครับกันเรียบร้อยครับ ก็รอเวลาน้ำขึ้นนะครับ เพื่อที่จะเดินทางกันไปนะครับ ผมเดินทางกันไปนะครับ นี่นะครับมีให้ดูหลายแบบเลยครับ ซึ่งมีพี่เรือยนต์ เรือไม้นะครับเนี่ยฮะกำลังดึงเรือเข้าของมาอีกหนึ่ง พวงนะครับ เพื่อที่จะมารับ นะครับ อ้าวแล้วครับ เดี๋ยวก่อนนะครับ ถ้าไม่มีอะไร คาดเคลื่อนหรืออะไรครับ เรือลำนี้ ใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ ถ้าไม่มีอะไรคาดเคลื่อนนะครับ แน่นอน นะฮะถ้าไม่มีอะไรคาดเคลื่อนนะครับ ใช่ไหม แน่นอน ใช่ไหมครับ ถ้าไม่มีอะไรคาดเคลื่อนเรือลำนี้ น่าจะใช่ครับ ใช่ไหมครับ เรือของ ไม่ใช่ อ๋อเรือยนต์สิริโภคานะครับ ไม่ใช่สิริโภเรือยนต์ชื่อว่าสิริโภคานะครับ สิริโภคาสี่นะครับนี่ฮะ นะครับโอเคครับผมว่าไปเรื่อยๆครับสิริโภคาสี่เรือไม้นะครับ ตะลึงดึงเรือเบามานะดึงเป็นเรือเบาเพื่อจะมารอรับ ดิน พวงนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศแล้วกัน นะครับพี่ๆก็จะดึงเรือกันเข้ามานะครับ นี่ครับนี่ครับแล้วก็เรือลำหลังก็คือเป็นทีมงานเรือยนต์แก้วทองเจริญทรัพย์3นะครับไปเป็นตกท้ายนะครับช่วยกัน ล้างบนล้างท้ายไว้นะครับนี่ นี่ครับบรรยากาศในคลองก็จะเป็นประมาณนี้นะครับบรรยากาศในคลองนะครับ นี่ครับเป็นเรือตู้กระจกมีตู้กระจกนะครับมีแอร์นะครับโอ้เดี๋ยวนี้ พี่น้องชาวเรือนะครับ นอนแอร์กันเลยนะครับโอ้สบายมากครับ ไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วนะ นี่ครับนี่ก็เป็นเรือโป๊ะ ที่บรรทุกดินหรือบรรทุกทรายแล้วแต่คำสั่งออเดอร์จะมานะครับ นี่พี่ๆก็ล่ามสายไฟกันนะฮะ เวลาเดินทางก็มีสายไฟนะฮะที่เครื่องปั่นไฟบนเรือนะครับ เพื่ออำนวยความสะดวกเพราะเดี๋ยวนี้แดดมันร้อนนะครับ ถ้าไม่มีอะไรคลาดเคลื่อนหรืออะไรนะครับอีกแล้วครับ อีกแล้วครับ <laughs> อ้าวบันเทิงครับ โอ้โห แน่นอน <laughs> นะครับ นะครับใช่หรือเปล่า เห็นไหม ผมว่าใช่นะ ถ้าไม่มีอะไรคลาดเคลื่อนโอ้โหคุณแบงค์ครับใช่ไหมเบนซ์หรือแบงค์ ใช่ไหม ที่เราเคยเจอกัน นะครับ ใช่ไหม ใช่ไหมอะ ใช่ไหม เบนซ์หรือแบงค์เบนซ์หรือแบงค์เบนซ์หรือแบงค์ นะผมว่าใช่อ่ะ ว่าใช่อ่ะ ผมว่าใช่อ่ะ เดี๋ยว เฮ้ย ใช่ไหม เดี๋ยว โอเค